สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลเคาะแล้วใครได้เงินดิจิทัลบ้าง ได้ข้อสรุปสำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตว่าที่มาของเงินจะมาจาก สาม แหล่ง คืองบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ส่วนที่สอง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทจะมาจากโครงการของรัฐ และ สาม คือการบริหารงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท สำหรับเงื่อนไขผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ต้องมีอายุเกิน สิบหก ปี ณ เดือนที่มีการลงทะเบียน และมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี โดยมีระยะเวลาการใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น หก เดือน รวมถึงมีการขยายรัศมีการใช้จ่ายในระดับอำเภอที่ระบุไว้ในบัตรประชาชน เริ่มให้มีการลงทะเบียนภายในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการเริ่มใช้จ่ายภายในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัยการสูงสุดเลื่อนสั่งคดีทักษิณผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อัยการสูงสุดเลื่อนการฟังคำสั่งคดีที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ถูกกล่าวหามีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องจากพนักงานสอบสวนได้ส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมมาเพียงบางประเด็นเท่านั้น ยังไม่ครบถ้วนทุกประเด็น ดังนั้นอัยการสูงสุดจึงยังไม่อาจมีความเห็นหรือสั่งในทางคดีได้ พร้อมนัดฟังคำสั่งในคดีนี้อีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา โดยได้แจ้งผลไปยังนายทักษิณแล้วว่าผลการสอบยังไม่ครบถ้วนเพจกองทัพอากาศขึ้นภาพ เอฟ สิบหก พร้อมปกป้องน่านฟ้าไทย หลังเมียนมาส่งมิก ยี่สิบเก้า โจมตีกลุ่มต่อต้าน กรณีเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า ของกองทัพอากาศเมียนมาปฏิบัติการทิ้งระเบิดโจมตีกลุ่มต่อต้านรัฐบาล เพื่อป้องกันฐานที่มั่นทหารสุดท้ายที่ค่ายผาซองในเมืองเมียวดี ห่างจากชายแดนไทยฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ห้า กิโลเมตรทั้งนี้หน่วยงานความมั่นคงของไทยเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และไม่พบว่าการโจมตีทางอากาศของเมียนมาครั้งนี้ มีการล้ำแดนเข้ามาหรือส่งผลกระทบต่อฝั่งไทย อย่างไรก็ตามเพจทางการของกองทัพอากาศได้เผยแพร่ภาพเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินเหนือน่านฟ้า พร้อมข้อความว่ากองทัพอากาศเตรียมความพร้อมการป้องกันทางอากาศจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดน กองทัพอากาศยังคงปฏิบัติภารกิจการบินลาดตระเวนเพื่อปกป้องอธิปไตยและพี่น้องประชาชนชาวไทย